สวัสดีครับเป็นหมอแคนแฟนลำเพลินครับเพื่อนครับมื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่อง เซ เจ วัน Official เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับหลังจากบ่ได้ลงคลิปเว้าจากันนะครับมื้อนี้นะครับสิ้นสุดการรอคอยนะครับทัวร์กรุงเทพปริมณฑลนะครับผมทัวร์กทมกรุงเทพปริมณฑลนะครับผมสิ้นสุดการรอคอยปิดท้ายฤดูกาลนี้นะครับฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ หกเจ็ด หกแปด นี่ก่อนปิดฤดูกาลวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี่นะครับพี่น้องกะมารอบวังหันนะครับกะเกิดพายุเข้าเนาะพี่น้องเกิดพายุเข้ากะบ่ได้ทำการแสดงกะผู้ใดคิดฮอดคิดถึงกลับไปพบไปพ้อได้ครับเริ่มตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดนะครับสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับอยู่ที่สนามกีฬาทูปะเตมีนะครับลำลูกกานะครับผมเริ่มแสดงตั้งแต่หนึ่งทุ่มตรงนะครับเลิกตีหนึ่งนะครับโอ้โหทานเหมือนกันครับส่วนวันที่สองนะครับหลังจากไปอ่าปทุมลำลูกกาแล้วมันบอกครับกันมาวันที่สองนี่ปากซอยรามอินทราหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครเริ่มแสดงหนึ่งทุ่มถึงตีหนึ่งอีกเช่นกันครับแล้วก็ส่วนวันที่สามนี่นะครับผมวันที่สามสิมาเล่นอยู่อ่าตลาดรวยทรัพย์นะครับตลาดรวยทรัพย์หลังเคหะหลังเคหะโครงการสามและสี่นะครับบัตรมือวันที่สามนี่ครับบัตรหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับบัตรหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนี่แหละครับสิ้นสุดการรอคอยทัวร์สาวน้อยลำเพลินเอ้ยสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงทัวร์กทมก่อนปิดฤดูกาลหรือรอบสุดท้ายของฤดูกาลนี้นะครับสามวันเต็มๆนะครับมีหม่องใดแน่ก็ตามที่แจ้งไปแล้วนะครับว่าว่าจะเป็นวันที่สามสิบเอ็ดที่สนามทูปะเตมีนะครับลำลูกกาแล้วก็วันที่สองอยู่ที่รามอินทราหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับเขตมีนบุรีแล้วก็วันที่สามนี่ตลาดรวยทรัพย์หลังการเคหะนะครับหลังการเคหะบางพลีโครงการสามและสี่นะครับก็มาให้กำลังแรงใจได้เพราะว่ามารอบวังหันมารอบวังหันอ่าก็เกิดฝนฟ้าอากาศบ่เป็นใจนะครับก็ได้ทำการยกเลิกการแสดงกะพี่น้องก็ได้ไปเบิ่งตามไปเบิ่งอยู่สระบุรีเนาะสระบุรีอำเภอวิหารแดงแล้วก็ไปหลังจากจบสระบุรีแล้วก็ไปพุ่นนะครับเพชรบูรณ์เนาะ นะครับพี่น้องที่ยังบ่ได้ไปเป็นพี่น้องที่บ่ได้ตามไปนะครับกันนี่แหละครับ ทัวร์สุดท้ายก็ไปให้กำลังแรงใจกันก่อนปิดฤดูกาลวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกแปด หม่องเก่าหม่องเดิมสนามกีฬาบ้านแพงตำบลแพง อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารสารคามครับจัดวันที่ ยี่สิบแปด เป็นวันเสาร์ พี่น้องก้องปายกลับไปให้กำลังแรงใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงปิดวงเลยนะครับผม ก่อนที่ถึงเพชรบ้านแพงปิดวงนะครับวันที่ สามสิบเอ็ด นี้ สามสิบเอ็ด หรือสิ้นเดือนนี้ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกแปด นะครับกับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับทำการปิดวง ฤดูกาลแรกหมอลำฤดูกาลแรกที่ โรงเรียน เดี๋ยวนะครับขอหาข้อมูลแป๊บนึงผมก็ลืมว่า นี่ <coughs> สนามโรงเรียนบ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับเป็นคอนเสิร์ตการกุศล เพื่อทุนการศึกษานะครับและกับในมือนั้น ก็มีรับเชิญโตเกียวมิวสิกนะครับเต็มวงยกมาทั้งค่ายมามอบความ ม่วนความซื่น นะครับปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์และกะสาวน้อยเพชรบ้านแพงยี่สิบแปด ยี่สิบแปดนี่ก็สิเป็น โตเกียวมิวสิกรับเชิญ ยกค่ายคือกันนะครับก็มาให้ความสุข ความสนุกสนานความม่วนซื่นให้ก็แก่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยนะครับแล้วก็ หลังจาก หลังจากปิดวงนะครับหลังจากปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็อีกหนึ่งงานใหญ่นะครับที่ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ล่ะพลาดบ่ได้กะเป็นวันที่สิบสามนะครับ กรกฎาคมสองห้าหกแปดนี้นะครับกับเป็นวันคล้ายวันเกิดของอีหล่า อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกะทางบอสโจกะ ได้ เอาหมอลำไปจัดการแสดงนะครับอยู่ที่ อ่าบขสนะครับบขสขอนแก่นบขสสองหรือจังไหนนี่นะผมจำไม่ได้พื้นที่กว้างขวางผมไปมาแล้วครับ อยู่บขส ขอนแก่นนะครับพื้นที่บักใหญ่เดินลานปูนอย่างดีนะครับพี่น้องกะ ผู้ใดพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ล่ะกะห้ามพลาดนะครับไปให้กำลังแรงใจคอนเสิร์ต งานวันเกิดฉลองงานวันคล้ายวันเกิดยี่สิบเอ็ดปีของอีหล่า น้อยอุ๋งอิ๋งของเฮาแล้วกะวันที่ เอ้ยมื้อนั้นพร้อมที่จะ เปิดตัวหนัง คายอ้อนะครับ เปิดตัวหนังคายอ้ออย่างเป็นทางการและก็วันที่สิบเจ็ด เอ้ยบ่แม่นวันที่สิบห้าขออภัยครับวันที่สิบห้า กรกฎาคมนี้ก็ เปิดกระ อยู่กรุงเทพนะครับ เปิดโตโปรโมทหนัง รอบสื่อมวลชนนะครับ เปิดแบบยิ่งใหญ่อลังการแท้แน่นอนครับ ด้วยโลโก้บอสโจยมนินทร์นามวงศา หมอลำมาทำหนังประสบความสำเร็จแท้แน่นอนจากดูจากทีเซอร์ แรกนะครับ ตื่นตาตื่นใจแค่สิบกว่าวินะครับ พี่น้องก็ รู้สึกว่า อ่า รู้สึกว่า น่าติดตามน่าดู นะครับผมเป็นหนังฟอร์มยักษ์ หนังใหญ่แบบบ่ได้เฮ็ดเล่นๆนะพี่น้อง สมกับที่เพิ่นอยากเฮ็ดนะครับ แล้วก็หลังจากอ่า โปรโมทวันที่สิบสามและสิบห้านะครับ เป็นวันฉายจริง ทุกโรงภาพยนตร์นะครับผม ในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ทุกโรงภาพยนตร์บ่ว่าเหนือใต้ออกตก เหนือใต้ออกตกนะครับผมทุก อ่าสี่ภูมิภาคของประเทศไทยนะครับกับ คายอ้อจะทำการแสดงและเข้าโรง วันที่สิบเจ็ดนะครับกับพ่อพ่อแม่แม่ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ไปให้กำลังแรงใจกันได้นะครับสิบเจ็ดกรกฎาคมนี้ เป็นที่แน่นอนนะครับผู้ใด แล้วก็ จะมีรอบเหมานะครับที่ทางผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม ได้เหมา หนังไว้นะครับผมของบอสโจกะ เจ็ดสิบ เจ็ด เจ็ดสิบกว่ารอบแล้วนะครับผมกะ น่าจะรอประกาศนะครับผู้ใดที่บ่มีทุนทรัพย์อยากเบิ่งจริงๆคือเฒ่าผู้โทเท อยากเบิ่งจริงบ่มีทุนทรัพย์นะครับกะเดี๋ยวเพิ่นสิเปิด ให้ ไปเบิ่งฟรีนะครับบ่รู้อยู่หม้องใดแหน่ก็รอทางบอส แจ้งประกาศอีกเทื่อหนึ่งนะครับผมก็นี่แหละครับพี่น้องข่าวสารที่ยังกลับมาให้พี่น้อง ฟังก็อาจจะ ติดขัดอีหยังแหน่อาจจะจำข้อมูลผิดแหน่ก็ขอโทษขออภัยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับนี่ หรือทัวร์สาวน้อยเพชรบ้านแพง ปิดส่งท้ายฤดูกาล หกเจ็ด หกแปด นี่ก็อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับ หลายสถานที่สามสถานที่ที่ผมได้บอกไปนะครับ หรือหันมีเพิ่มเติม มากกว่านี้นะครับก็สิมาแจ้งบอกเราเก้าสิบพี่น้องอีกรอบหนึ่งครับเอาคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับพี่น้องคลิปหน้าว่ากันใหม่พี่น้องสุขภาพแข็งร่ำรวยร่ำรวยครับ